ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจันทบุรี เป้ต่อเลยครับ
วันนี้วันนี้วันนี้ ใกล้ๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสบายสวิตทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ วันนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ถ่ายเล่นๆนะฮะให้คนอิจฉาเล่นๆนะครับ แต่เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นทะเลกันแล้ว อีกสักครู่หนึ่งนะครับผม ส่งน้ำต่อไป
Action แล้วนะครับ
พี่เกดกินได้เลยนะพี่เวทเขาให้เต้
อร่อยมากเลย
โอ้โหเป็นตอนเป็นตอน
กินได้เลยพี่พี่เวทดูอยู่คนเดียวพี่
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสบายสวิตทั่วประเทศทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กันที่อ่าวยางจังหวัดจันทบุรีนะครับผมมากินอาหารมื้อเช้านะฮะแต่ว่าได้บรรยากาศกลิ่นทะเลมาแต่ไกลนะครับ เริ่มจากเมนูแรกนะครับ กล้องกล้องกล้อง เขาเรียกว่า พล่าปลานะครับผม
ปูหล่นหมดมีหอมทะเล
วิธีการกินนะครับไม่ยากเลยเลยตักมารับน้ำจิ้ม เข้าปากครับ มาแล้วหอม ยอด
อันนี้
เปรี้ยวหวานหอมมันเป๊ะ เมนูที่สอง คุ้นเคยเป็นอย่างดี ยำมะละกอ เออจะใส่ปูอลาสก้า ใช้ช้อนไม่ได้ให้นี่เขาถือเขาถือเขาอะถือ เขาเนี่ยจะถือเนี่ย โอ้ยมือสั่น <laughs> ดูวิธีการกินไม่ยากเลย อืม หวานนิ่มสด
หวาน
เพิ่งตายเลยนะ
เพิ่งตาย
อร่อยมาก
กินกับสมุน
แต่เพิ่งมาใหม่ครับกล้องจับกล้องจับ
ไอ้แบบ
ห่อหมกทะเลของแท้ต้องไปหมกในทะเลเท่านั้น โอ้โห โอ้โห ไม่กล้ากินมาร้อน
ตุ้มตัก
ดูดูกะทิดูกะทิดูกันโอ้โห ดูไข่ดูกุ้ง
เดี๋ยวก็ตก
ชิมเนื้อนอกให้เป็น ขวัญตา หอมมาก หอม ยอด ก็ติดตาม
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ที่ร้านอะไรครับ
ร้านเจ๊น้อง
ร้านเจ๊น้อง
เจ๊น้องอ่าวยาง
เจ๊น้องอ่าวยางนะครับก็ใครมาจันทบุรีก็แวะมาชิมที่นี่ได้นะครับผม
ใครผ่านมา
คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตาม part ต่อไปนะครับในเป้สบายเซอร์วิสชวนชิมทั่วไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไข่นึ่งมะนาวนี่เมนูใหม่เมนูใหม่ หมึกไข่นึ่งมะนาว โอ้โห